ยังไงบ้างคะการกลับม
กลับมา
คิดยังไงกับถึงกลับมาใน
า
run วงการ
วงการ
การกลับมาแบบ
เพลง
คำถาม
ยิ่งใหญ่
คิดยังไงอะคือยังไงนะ
คือแบบว่ากลับมาในวงการเพลงเนาะ
ค่ะก็
อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเจอโควิด
ใช่ค่ะ
ใช่
จริงๆอะพอตอนที่เคยเป็นอดีตสมาชิกในวง 321 เนาะ
ใช่
เราก็เหมือนโตมาด้วยกันในระยะเวลาหนึ่งจนประมาณ 8-9 ปีค่ะแล้วถึงเวลามันเหมือนเราโตแล้วเราก็แยกย้ายกันไปเติบโตแหละแบบสวยงามจริงๆเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าตอนนี้เรากลับมารวมตัวกันได้ที่มาเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันได้เป็น
ครับ
moment ที่ดีมากแล้วพอวันเนี้ย เราเห็นเพื่อนๆทั้งกวินและทีเจประสบความสำเร็จเรายินดีด้วยมากแล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาแบบกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้งได้กลับมาทำเพลงอีกครั้งมันเป็นความรู้สึกที่ ตื้นตันดีใจขอบคุณแล้วก็อะไรหลายอย่างแบบมันมวลมากเลยค่ะวันนี้จริงๆ
คือตื่นเต้นใช่ไหมเห็นหนูบอกว่า14ปีแห่งการที่แบบว่าเจอไมค์เยอะขนาดนี้
ค่ะ เออ
เลยเหรอ
นับจำนวนปีเลยใช่
โหนานมาก
ถ้าเอาจริงๆนะก็คือสมัยมัธยมเราจะไม่พูดอายุเราจะพูดถึงแบบสมัยมัธยม
เออ เออ อืม
ตอนนั้นก็คือเป็นการเปิดตัวตอนค่ายเก่าเนาะ
ค่ะ
ก็หลายๆปีที่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่กลับมาแบบเต็มตัวอีกครั้งแต่รอบเนี้ยรู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิมจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะมีเพื่อนเนาะยืนร้องเพลงด้วยกันมันอุ่นใจเนาะแต่ตอนนี้พอเรามายืนคนเดียวก็มีความแบบเอ้ยหันซ้ายหันขวาใครอยู่ไหนนะ
ไม่ได้กลับมาสัมภาษณ์ไมค์เยอะขนาดนี้
เออ
อะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นแบบความรู้สึกที่ดีตรงที่เราได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆเลยค่ะทั้งจากค่าย Rabbit Moon ด้วยแล้วก็พี่ๆสื่อทุกๆคนด้วย
จากบทบาทแอร์แล้วก็ยุทธ
ก็ใช้
ใช่ลาออกแล้วค่ะลาออกกลับมาหลายปีแล้ว
แล้วก็ไปเป็นครูสอนร้องเพลงใช่ปะ
ค่ะใช่
เออ
ก็พอหลังจากหมดสัญญาจากทางค่ายเก่าเนี่ยเราก็เหมือนเด็กเรียนจบใหม่ๆเนาะก็ไปสมัครแอร์เพราะว่าเป็น
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะแบบสวยไปสมัครแอร์แล้วก็ได้ไปจริงๆค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากก็ได้เปิดโลกกว้างขึ้นได้แบบทำอะไรที่แบบโตขึ้นมากๆก็ผ่านหลังจากนั้นมา3ปีค่ะก็ลาออกกลับมาอยู่ที่ไทยและ
เป็นแอร์
โควิด
จริงๆอะถ้าให้เทียบเคียงนะมันเป็นอาชีพที่ใกล้เคียงกับที่เราเคยทำมากๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนเราเป็นนักร้องเราสร้างความสุขให้คนดูเนาะเราเป็นแอร์เราก็สร้างความสุขแล้วเราก็ดูแลมันเป็นงานบริการเหมือนกันทั้งคู่แต่แค่บริการคนละรูปแบบแล้วพอได้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าแบบ
อ๋อ
โลกเป็นยังไงคนเราเป็นยังไงโตมาแบบไหนเราเรียนรู้มนุษย์เยอะมากจนวันนี้เรากลับมาณตอนนั้นก็คือด้วยเหตุผลว่า เป็นเด็กที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตลอดแล้วแบบอย่างที่เห็นเราก็อยู่ค่ายมีคนดูแลตลอดพอไปอยู่ที่นู่นนานๆเนี่ยก็คุณแม่เริ่มคิดถึงก็ตามกลับบ้านแล้วเราก็ตั้งใจว่า3ปีเนี่ยขั้นต่ำที่เราจะกลับมาใช้ประสบการณ์งานกลับมาสมัครงานที่ไทยซึ่งตอนนั้นไม่รู้เลยจริงๆว่าโควิดจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพอโควิดเกิดขึ้นปุ๊บทุกอย่างมันก็เลยเปลี่ยน ก็จริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบก็ฝ่าฟันมาอะไรหลายๆอย่างอุปสรรคหลายๆอย่างจนวันนี้มันเหมือนแบบเราได้เติมไฟตรงที่ก่อนหน้านี้เราได้แบบไปทำเบื้องหลังได้ไปดูศิลปินใหม่ๆน้องๆ trainee ใหม่ๆที่เขามีไฟแล้วเขาจะก้าวไปข้างหน้าแล้วพอเราได้มีโอกาสกลับมาตรงนี้บ้างก็คือแบบโอ้ตอบรับทันทีแบบ
แสดงว่าความฝันในการเป็นมันเรียกร้องเราตลอดเวลาใช่ไหมคะเรื่องร้องเพลงเรื่องอะไร
เอาจริงตลอดเลยนะ ที่ป๊อปนึกเวลาย้อนกลับไปหลายๆปีอะค่ะตอนที่ไปเป็นแอร์เวลากลับมาไทยโฉบทีก็จะมาอัดแบบร้องเพลงประกอบซีรีส์บ้างมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าแบบ เรารักการร้องเพลงจริงๆมากๆหรือแม้กระทั่งบินอยู่อย่างเงี้ยอยู่บนเครื่องบินก็ยังร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ยังผูกพันอยู่กับ การร้องเพลง
สาเหตุหลักๆที่การที่ยุติบทบาทการเป็นแอร์หนึ่งโควิดด้วยสองคืออยากกลับมาอยู่ใต้อบอุ่นของความพ่อแม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ซึ่งตอนนั้นเอาจริงๆไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง แล้วคนหนึ่งที่ตั้งใจกลับมาอยู่ไทยแล้วก็หางานทำแบบปกติเลย แต่วันนี้มันเป็นแบบโอกาสที่เข้ามาแบบ ประมาณตั้งแต่ปลายกลางปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะที่ได้รับการติดต่อและพูดคุยกับค่าย Rabbit Moon ก็เลยคิดว่าโอเคเราไม่ทิ้งโอกาสดีกว่ายังไงครั้งหนึ่งชีวิตหนึ่งก็ต้องลองอะไรอย่างเงี้ย
ยุคหนึ่งป๊อปปี้เป็นตัวแม่ กลับมาในวันนี้ที่วงการ
นะ
T-Pop run อีกครั้งหนึ่งป๊อปปี้คาดหวังกับมันยังไงลูก
เอาจริงนะจะพูดว่าไม่กดดันเป็นไปไม่ได้
จ้ะ
แบบด้วยความเป็นมนุษย์เนาะแล้วเราพอโตขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมีความละเอียด
อ่า
ในการวางแผนการตัดสินใจการใช้ชีวิตมากขึ้นเวลากลับมาแบบนี้ถ้าผมไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้ดีในระดับหนึ่งก็ไม่อยากจะทำเพราะว่าเราไม่อยากให้แฟนๆที่เคยติดตามผลงานเราผิดหวังในตัวเราค่ะก็
อืม
นั่นแหละมันเลยทำให้เปลี่ยน mindset ป๊อปอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้ก็คือฝึกฝนเต็มที่เลยแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าแบบณวันที่เราหยุดเดินเนาะมีเด็กใหม่ๆที่ก้าวขึ้นมาพัฒนาตัวเองแล้วก็โตขึ้นมาเยอะมากๆเราก็คือคนหนึ่งที่ต้องคอย
ค่ะ
up level เอาง่ายๆแล้วก็ต้อง up level ตัวเองตลอดฝึกฝนตัวเองตลอดเนี้ยค่ะพัฒนาความสามารถจนวันนี้รู้สึกว่าพร้อมแล้วก็เลยคุยกับค่ายว่าพอพร้อมแล้ว
เออ อ่า
ไม่อยากรอไปนานกว่านี้แล้วใจมันแบบอ๋อมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่ม
อยากกลับมาคราวนี้มันต้องแบบว่าตอกย้ำความสำเร็จความเป็นตัวแม่ความเป็นอะไรของเราไหมคะลูก
จริงๆอ่ะเป็นมุมมองใหม่ๆมากกว่าถ้าพี่ๆได้ดู MV อะค่ะแล้วได้ฟังเพลง จะเป็นสไตล์การร้องที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟัง
อืม
แต่มันก็ยังเป็นเอกลักษณ์ในความที่เสียงที่เป็นป๊อปปี้เนี่ยแหละแต่มันเป็นป๊อปปี้ในเวอร์ชันที่โตมาในระดับหนึ่งจากวันแรกจาก
อืม
day one ที่เราเคยทำงานมามันก็เลยเป็นมุมมองที่คิดว่าเป็นมุมมองใหม่ดีกว่าและเชื่อว่าถ้าทุกคนถ้าได้ฟังเพลงต่อๆไปหลังจากนี้ค่ะป๊อปจะพยายาม เผยกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่ตั้งใจตั้งแต่แรกที่แจ้งไว้ก็คืออยากจะทำเพลงที่มันเป็นเพื่อนกับคนฟัง เพราะเราคนหนึ่งที่เวลาเราเศร้าอย่างตอนที่เราเป็นแอร์เนาะเวลาเราเศร้าเราเสียใจเราเหงาอ่ะเพลงอะอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเราก็เลยอยากเป็นคนนั้นค่ะที่จะอยู่ข้างๆคนฟังเวลาแบบขับรถอยู่ทำอะไรดีนะคิดถึงป๊อปปี้ฟังเพลงป๊อปปี้ดีกว่าก็เลยอยากจะทำออกมาและอยากสื่อสารกับคนฟังให้ได้มากที่สุดก็ฝากติดตาม
อย่าง
อย่าง
ด้วย
อย่าง
ตอนเป็น P1 มันประสบความสำเร็จมากๆติดเพดานไปแล้วพอมาเป็นเดี่ยวเรากดดันหรือว่าเราต้องไปให้ถึงจุดเดิมยังไงไหมคะ
ป๊อปว่ากดดันนะยอมรับว่ากดดันแต่ป๊อปเปลี่ยนความกดดันมาเป็นแบบแรงฮึดให้กับตัวเองดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายชีวิตมันคือการเรียนรู้จริงมันไม่ใช่เราไม่เคยผิดพลาดในชีวิตอะค่ะแต่ว่ามันทำให้ป๊อปกล้าก้าวออกจาก comfort zone ตัวเองมากกว่าก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะไม่เริ่ สักทีอ่ะเพราะว่าเราเคยอยู่ตรงนั้นแล้วเราถอยกลับมาใน comfort zone ของเราเพราะเราไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆแต่วันนี้มันเหมือนกลายเป็นความกดดันนั้นอะเป็นแรงผลักดันให้ป๊อปอะทำตัวเองให้พร้อม แล้วกล้าที่จะก้าวออกมาสุดท้ายอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจรับฟังชื่นชมการแชร์ของคนฟังทุกคนอยู่ดีไม่ว่าจะเพลงไหนก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็จะยังทำต่อไปเพราะเรารักในสิ่งที่เราชอบ
ความสำเร็จของเพื่อนๆทั้งสองคนในวงของเราอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
มันปลุกไฟให้เราแบบว่ายิ่งแบบอยากสนุกกับวงการนี้ไปไหมคะ
ปลุกไฟมากในด้านการร้องเพลงเพราะเรารักมากๆแต่เราไม่ได้เคยคิดว่ามันคือการแข่งขันเพราะว่าเราอะโตมาด้วยกันจริงๆต่อให้เราแบบขาดการติดต่อกันไปช่วงนึงอะ
อืม
อย่างแอบ spoil นิดนึงนะ กวินก็เราป๊อปปี้กับทีเจก็เพิ่งได้ไป featuring เพลงกวินมาผูกพันต้องลาเขาแอบนิดเดียวเลยก็คือปล่อยวันนี้เหมือนกัน
อ่า
ความขนลุกนั้นใช่ค่ะเพิ่งปล่อยมาตอน
เออ
4 โมงเย็นซึ่งมันเป็นเวลา
วะ
timing ที่หนูไม่ได้คุยกันนะอยู่ดีๆก็คือพอปล่อย MV อะวันเดียวกันกับที่ป๊อปปล่อย MV เลยมันเป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะรู้สึกว่าเราอ่ะกำลังจะกลับมาแล้วโตไปด้วยกันป๊อปก็ได้โทรคุยกับกวินเนาะยกหูหากวินแล้วก็บอกว่าแบบเฮ้ยปล่อยวันเดียวกันเลยอ่ะโอเคไหมเนาะเพราะว่าแบบบางทีมันก็เหมือนแบบเฮ้ยเราจะแชร์เพลงไหนก่อนดีคนฟังจะติดตามเพลงไหนก่อนดีกลายเป็นกวินพูดมาคำเดียวแล้วเราสบายใจมากบอกว่าเราไปด้วยกันป๊อปปี้
เออ เออ
คนดู MV กวินเสร็จเขาก็จะมาดู MV ป๊อปปี้ต่ออ่ะถูกไหมใช่ไหมแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญาณการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วเราก็จะ
แล้วไป
โตตามพี่ๆทุกคน
แต่ตอนนี้สามคนจากที่มันเคยมีบาดหมางที่มันไม่เอาตอนนี้คือมันกลับมาดีกัน100%แล้วอะไรอย่างงี้แม้จะไม่ได้ทำงานด้วยกัน100%
ใช่ค่ะ จริงๆเราอะด้วยความที่ตั้งแต่แรกเลยนะคะเราเป็นวงที่เป็นผู้ชาย2คนผู้หญิง1คน
อ่า
มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้แบบสนิทกันแบบเฮ้ยเธอ
อ่าอ่าอ่า
แต่งหน้าด้วยกันเราไม่ได้เวนั้นอยู่แล้วแล้วยิ่งสองคนนะเขาจะเป็นแนวแบบแมนๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็เลยจะมีแกปบางอย่างที่เราอะให้เกียรติกันมาตลอดอยู่แล้วแต่พอ1 2 3เราทำงานเราคุยเรื่องงานกันจริงจังเรา support กันเต็มที่เรารับฟังกันเต็มที่แล้ววงป๊อปนั้นไม่เคยมีปัญหาการทะเลาะเรื่องแบบเดี๋ยววงส่วนมากก็มีปัญหาเรื่องแบบอุ้ยฉันอยากร้องเพลงนี้อ่ะเฮ้ยเธอได้ร้องเพลงนี้ไม่มีเลยวงป๊อปคือเอาเลยป๊อปปี้ส่วนมากนะเขาจะแบบเอาเลยป๊อปปี้แล้วทุกวันนี้กลับมาเจอกันอ่ะ เหมือนเดิมค่ะ
อืม
พูดอะไรสัมภาษณ์อะไรเอาเลยป๊อปปี้เหมือนเดิมถ้าดูในคอนเสิร์ตกามิกาเซ่ที่ผ่านมาเนาะป๊อปปี้เริ่ม
ก็คือรักเหมือน
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็เลยรู้สึกว่า
แล้วอย่างตอนที่ทีเจกับกวินกลับมาดีกันตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้าง
ดีใจโหเราก็ ไม่ได้เชิงคนกลางขนาดนั้นเราก็เป็นเหมือนสมาชิกในวงแหละเวลามีปัญหากันมันก็แยกย้ายกันไปโดยปริยายค่ะแต่ว่าพอวันที่กลับมา เราเลือกที่จะ เอาจริงอย่างแรกนะเพราะว่าทุกคนโตขึ้นทุกคนแยกย้ายไปเจออะไรในชีวิตที่ผ่านมาเยอะขึ้นกวินก็มีครอบครัวมีลูกจีเจก็โตขึ้นประสบความสำเร็จในชีวิตในหลายๆอย่างในเส้นทางที่เขาชอบพอวันนี้ที่กลับมา topic ที่คุยกันมันกลายเป็นเรื่องที่มันแบบให้แต่ energy ดีๆให้กันทั้งหมดไม่มีใครแบบ
ครับ
รื้อฟื้นถึงความรู้สึกเก่าๆเพราะว่าเราก็จะมองว่าเหมือนเราเจอเพื่อนเก่าอะเนาะเฮ้ยตอนนั้นเราเด็กมากเลยเนาะเรากลายเป็นมองกันเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะค่ะแล้วกลายเป็นแบบ มองตากันน่ะแล้วไม่พูดอะไรเลยเข้าใจมากอย่างตอนที่มารวมคอนเสิร์ตกันครั้งแรกจับมือกันน่ะน้ำตาไหลกัน3คนเลยอะเพราะว่า มันคือก้าวแรกของพวกเราทั้ง3คนแล้วไม่มีทางลืมบ้านหลังเก่าที่เราแบบโตแล้วเราอยู่ด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่
กลับมาแล้วเข้าใจกันมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมมากๆและใน way ที่โตขึ้นมากๆด้วย
ป๊อปปี้
งั้นบอกแฟนๆหน่อยละกันว่าป๊อปปี้กลับมาแล้วมาฟังแน่นอน
เออ ประกาศตรงนี้เลย
ฝากด้วยนะคะ ฝากป๊อปปี้ด้วยนะคะทุกคนกลับมารอบนี้แบบ
ก็คือนักร้องเต็มตัวเลยใช่ไหมครับ
เต็มตัวแล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัวพูดแล้วก็เขินเนาะ
เออแล้วเราร้องเพลงที่เอ้ยที่ครูสอนร้องเพลงหนูยังทำอยู่ไหมครับนะตอนนี้หนูทำอะไรบ้าง
ก็ยังทำค่ะใช่
คือเป็นนักร้อง แล้วก็
มีดูเบื้องหลังบ้างค่ะแล้วก็มีสอนร้องเพลงสอนเต้นด้วยตอนนี้ก็แบบพยายาม manage เวลาให้ดีที่สุดแล้วก็ พอเราได้แบบ support เด็กๆรุ่นใหม่ได้เห็นเขามีความสุขเราก็อยากทำต่อไปแล้วเราก็อยากจะมาทำของเราให้ดีเพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นกำลังใจเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ด้วย
ครับพี่ขอย้อนถึงการไปเป็นแอร์โฮสเตสมันมีหลากหลายเรื่องราวที่เปลี่ยนไปในชีวิตหนูมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักที่ยุติความสัมพันธ์กับเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันไงก็เลยอยากถามนิดนึงว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะเห็นว่ามันก็ยังดีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้เราจะไม่พาดพิงถึงคนอื่นเนาะแต่ว่า
อ่ะ
มันเป็น
5 ปีแล้ว
ใช่ๆจริงๆตอนนั้นก็คบกันมา
เออ
ระยะยาวเลยค่ะ ก็ ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ขอใช้เพลงของกวินเป็นคำตอบผูกพันต้องลาไป
ก็คือเอาเพลงอันนี้มาถ่ายทอดในชีวิตจริงด้วยเหรอ
บังเอิญอันนี้บังเอิญใช่ๆแต่ว่าพอเห็นเขาไปเราก็ต้องขอบคุณตรงที่ทำให้เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นมากๆเราได้มีประสบการณ์ด้านความรักที่โตขึ้นมากๆถ้าหนูอยู่กับพี่ๆสื่อมาตั้งแต่เด็กอะไม่เคยเปิดเผยเรื่องความรักมาก่อน
อ๋อบังเอิญบังเอิญเหรอโอเคโอเค จริง
ไม่เคยเลยแล้วแบบ พอเราตั้งใจซึ่งมันเป็นความรักทุกครั้งที่เรามีความรักอะมันมีช่วงเวลาที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าณวันหนึ่งที่ goal ของเรามันแตกต่างกันจริงๆและความสุขของเขาอะไม่ใช่เราแล้วอะเราก็แค่เดินออกมา
แล้วตอนนั้นบ๊อบบี้เจ็บไหมเพราะว่าหนูเจอมรสุมชีวิตคือหนูยังลังเลว่าหนูจะกลับมาทำงานวงการไหมแล้วก็มีโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเรื่องความรักที่ยังมีปัญหาด้วยตอนนั้นมันเครียดหนักขนาดไหน
เครียดค่ะ เครียดเลยพอบอกว่าเฮ้ยคนเราเวลาอกหักอะเราก็ชอบบอกเพื่อนเนาะเออไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะไรเงี้ยถึงเวลาเจอกับตัวเองมันก็เสียศูนย์ระดับหนึ่งเพราะเราก็ทุ่มเทและเต็มที่ในทุกๆครั้งที่เรามีความรักอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายอะมันก็คือชีวิตเนาะเราก็แค่ต้อง
เออ
move on แล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าวันนี้เรามีความสุข
เออ
มากๆ
แล้วตอนนี้ก็คือสดใส happy เหมือนเดิม
เออ
อัน
รักครั้งใหม่เข้าได้ไหมคะ
แล้วครั้งนี้ไป แล้วครั้งนี้ไปเจอกันที่ไหนยังไงคะ
เป็น mutual friend ค่ะเป็น
อ่า
รุ่นน้องของรุ่นพี่ที่รู้จักก็แนะนำให้รู้จักกันก็คือกลายเป็นเขาทำให้เราเรียนรู้จริงๆค่ะว่าความรักมันคือความแบบพอดีจริงๆมากๆเลยค่ะมันแบบมัน
ครั้งนี้ happy สุดๆใช่ไหมคะ
เออ
เป็นความสบายใจที่เขา support เราเต็มที่ทุกอย่างให้เราได้เป็นตัวเองทุกอย่างให้เราได้ทำในสิ่งที่เรารักแบบมายืน support ตลอดได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเห็นตามติดถ่ายรูปให้หนูตลอดเลยเนาะ
ก็ ใช่ๆแล้วมันกลายเป็นว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนวิ่งตามความรักตลอดค่ะเราจะเป็นคนเดินตามแต่ตอนนี้มันเหมือนเราเดินไปด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะโอ้พูดไปเยอะเดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวเอาอีก
support ซึ่งกันและกัน
ใช่ๆ
เพราะว่าเพื่อนๆต่างคนก็ทยอยกันแล้วแบบว่ามีข่าวดีอะไรเงี้ยแต่ว่าหนู
เออ
ใช่
ก็ยังไงก็ถือว่าดีแล้ว
ใช่ก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาทำให้เรากลับมามีความมั่นใจแล้วเราก็เชื่อในความรักอีกครั้งหนึ่งยังไงเราก็จะทำให้เต็มที่
กลับมาครั้งนี้ชีวิตสดใส happy ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจอะไรของหนูที่ทำอยู่แล้วตอนนี้ก็คือ happy เนาะ
ใช่ค่ะ หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ
ครับแล้วที่ทุกวันจะได้มีเห็นขึ้นคอนเสิร์ตปะเพราะมันมีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆเลย
อันเนี้ยต้อง ใช่ต้องรอดูค่ะเพราะว่า จริงๆพอเราเจอกันน่ะเราก็คุยกันตลอดนะว่าอยากร่วมงานกันอีกแต่ว่าเอาจริงๆอะเขาก็ตารางแน่นกันทั้งคู่แหละ
อ่า
เราก่อนแน่เราพร้อมมากเรา standby อะไรเงี้ยเราก็หวังว่าเดี๋ยวนี้เราอาจจะยุ่งมากขึ้นก็ได้เอออะไร
เออ
เวลาไปไหนคนยังอยากให้ร้องเล่นแน่นอกอะไรอย่างเงี้ย
ยังมีนะแล้วคือประเด็นคือ generation อีกแล้ว ไม่เจอที่โตไปแล้วเลยก็จะเป็นน้องๆเด็กๆที่แบบ
เออ เด็ก
เออ
เออหนูเห็นตอนที่ร้องครั้งแรกแบบคือไม่กี่ขวบอย่างเงี้ย
ๆเออ
เราก็แบบเออมันเปิดกว้างดีเนาะเพลงเรามันได้ทุก generation จริงๆ
อ่ะพี่ครับสุดท้ายละกันฝากหน่อยละกัน
กลับมาครั้งนี้
การกลับมาครั้งนี้ของหนูหนู
ป๊อปปี้
happy มาก
ร้องเพลงฝากกันได้ไหมคะ
มากๆอ๋อ ได้มากได้เลยก็ขอฝากเพลง Try Me นะคะลองดูลองดูจริงๆอยากให้คนลองดูลองเปิดเข้าไปดูลองเข้าไปฟังดู
เออเปิดใจเนาะศิลปินเดี่ยว
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นเพลงที่ป๊อปปี้ตั้งใจมากๆทุกๆขั้นตอนตั้งแต่เนื้อหาของเพลงสไตล์เพลงอยากจะสื่อสารด้วยความเป็นตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าครั้งนี้เรากลับมาเราได้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วหวังว่า
อีกแล้วเหรอ
ทุกคนที่ได้เห็นได้ฟังจะชอบและรักในเพลงนี้เหมือนที่ป๊อปปี้รักเราทำด้วยใจจริงๆก็อยากให้ทุกคนใช้ใจฟังเพลงเราแล้วก็ขอให้เพลงของป๊อปปี้อยู่เป็นเพื่อนคนฟังทุกๆคนคนดูไม่ว่าจะดู MV ทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะแล้วป๊อปก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนไปตลอดเหมือนกันเหมือนที่ทุกคน support ป๊อปปี้มาตลอดค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ insert ก่อนค่ะ